นี่ครับ ก็ ทอยดินให้เสี่ยโมครับ ตักดินเอาหน้าดินครับมาสต็อกไว้แล้วก็ตักออกไป ให้หน้างานเสี่ยโมครับใกล้ๆครับหกล้อวิ่ง2คันครับ หกล้อวิ่ง2คันใกล้ๆ ประมาณ50กว่าเที่ยวครับเป็น งานเสี่ยโม ก็ต้องเอาดินมาสต็อกไว้นี่ก่อนแล้วก็ตักเข้าไปเพราะว่าหน้างานเสี่ยโมรถพ่วงเข้าไปได้ มันแคบครับ ใช้หกล้อทอยเข้าไปเนี่ยงานเสี่ยโมเสี่ยโมปีนี้งานเยอะครับ ไปคันแล้วครับ อ๋ออยู่2คันครับ อ๋อได้เสี่ยโม เสี่ยโมรับงานจ็อบไปข้างๆครับ เป็นงานลงหน้าดิน ตักยากครับเขาเข้าใกล้รถเยอะเกินไป แขนมันยาวครับ เราอยู่ต่ำด้วย แคทว่างครับเดินไปเดินมา เรารถพ่วง เป็นรถหกล้อเป็นหกล้อยางเก้านะครับ ที่เป็นรถเป็นรถเทศบาลนะหรือรถอะไรเงี้ยที่เขาประมูลขายอันเนี้ยครับ เป็นรถยางเก้านะแถวนี้เขาจะนิยมรถยางเก้ากันเยอะครับแถวชานเมือง กระบะใหญ่นะครับกระบะใหญ่เลยแหละ กระบะใหญ่แต่รถยางเก้าจะดีอย่างครับเวลาเข้าหล่มเข้าที่แบบนุ่มๆ เต็มแล้วครับเสี่ยโมบอกเที่ยวเดียวเต็มแล้วครับ แล้ว เดี๋ยวพาไปดูหน้างานครับว่าหน้างานอยู่ตรงไหนใกล้ๆเลยครับห่างกันแค่ ประมาณตีว่ากิโลนึงเต็มที่จะไม่ถึงดีหรอกผมว่าใกล้ๆ ก็เอาหน้าดินมาสต็อกไว้ที่นี่ครับสต็อกไว้หน้างานแล้วก็ตักออกไปเสี่ยโมครับ ส่วนรถคันแคทนั่นคือคันมารับดินรถพ่วงครับ รับดินรถพ่วงคือว่า เขาเอารถเขามารับเองครับเพราะรถเราตัวเล็กครับเพราะว่าตัวมันเล็กมันรับยาก ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เลยครับแล้วแต่สะดวกเลย ให้เขาบริหารจัดการไปครับเดี๋ยวเรากลับมาแต่งอีกทีครับ เดี๋ยวเรากลับมาแต่งอีกทีนึง เที่ยวสุดท้ายนะครับเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้าย เที่ยวสุดท้ายแล้ว50 กว่าเที่ยวครับ งานเสี่ยโม50 กว่าเที่ยวก็ทอยใกล้ๆครับก็ ทางทีมงานผมเองก็ขายดินให้เสี่ยโมครับ ก็คือว่าเสี่ยโมเขาก็ขอซื้อดินจากเราแล้วเราก็เอาดินไปส่งให้เขาครับ6 ล้อเลยเราเป็นคนจ้างนะครับเป็นคนจ้าง ทีมงานของเสี่ยวิทยาเป็นคนจ้างครับ จ้าง6 ล้อมาแล้วก็วิ่งไปส่งให้เสี่ยโมครับเสี่ยโมก็หน้าที่เขาก็คือว่ารับหน้างาน งานของเสี่ยโมก็คือนำเสี่ยโมก็รับหน้างานครับ ก็ส่งเป็นเที่ยวไป เที่ยวละ1,000 กว่าบาทครับเนี่ยตักใส่6 ล้อไป แถมไปเลยเที่ยวนี้ เอาปิดๆไปเลย แถมปิดๆไปเลย หมดพอดีเลยครับดิน <laughs> หมดพอดีเลย อย่างก็กะไว้เลย แถมไปอีกตัง กับสุดท้ายแล้วแถมไปเลย แม่โอ้โห ไม่อยากลง ไปเดี๋ยวเราไปดูหน้างานเสี่ยโมกันครับ ครับ มาถึงหน้างานเสี่ยโมแล้วครับนี่ครับวิ่งเลาะเข้าบ้านมา โน่นวิ่งเลาะคันเล็กๆมา นี่ครับ นี่ อยู่ชายคลองครับก็คงจะปลูกบ้านแล้วครับตรงนี้เป็นบ่อเก่า ตรงนี้เป็นเจ้าของเป็นครูนะเป็นครูที่เคยสอนอาจารย์โมมานั่นแหละเสี่ยโมมานั่นแหละ นะฮะเป็นครูเกษียณแล้วก็เลย ให้เสี่ยโมให้ลูกศิษย์ เอาดินมาลงให้ครับ นะ50 เที่ยวครับเนี่ยเต็มแล้ว นี่นะครับเต็มแล้ว บรรยากาศดีครับตรงนี้นะเหมาะสำหรับปลูกบ้านครับ เหมาะปลูกบ้านเลยเนี่ยตรงนี้โหบรรยากาศใช้ได้เลย เงียบสงบตรงนู้นเดี๋ยวทำทางเข้ามาปุ๊บ ถ้าปลูกบ้านตรงนี้นะโหได้เลยเนี่ย นะฮะหน้าบ้านนี้หลังบ้านอย่างนี้หลังบ้านนี่ โหลมเย็นครับ 50 เที่ยวครับ เดี๋ยวเสี่ยโมก็จะเก็บงานครับอันนี้ก็มาถ่ายไปให้พี่ๆเพื่อนดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวจะย้ายไปอีกหน้างานหนึ่ง รุ่น3เสี่ยโมครับ เสี่ยโมก็จะเสร็จงานวันนี้แหละครับเสี่ยโมก็จะไป งานอื่นเหมือนกันครับงานซอยรอบเหมือนกันครับ ก็ต่างคนต่างคา นี่แหละครับนี่แหละ ไปดูใกล้ๆ นะครับมีทั้งงานเล็กงานน้อยครับเสี่ยโมนี่รับหมดครับ ส่วนงานตัวแปลงนู้นก็คือผมก็รับช่วงต่อจากเสี่ยโมมาอีกทีแต่ตรงนี้เสี่ยโมรับเองครับ แบ่งกันไปครับงาน รุ่น3ครับ เหมือนเก่าๆงี้หากินได้นะครับ ยังหาเงินวันละ 6-7 พันได้สบายๆนะครับเห็นเก่าๆงี้ ครับจะหาเงินได้ครับวันละ 6-7 พันสบายๆนะฮะ คือเหมาะสำหรับ เถ้าแก่ใหม่เนาะไม่ต้องลงทุนเยอะนะฮะ แต่คนขับจะต้องฝีมือนิดนึงถ้ารถเก่าต้องฝีมือครับ ถ้ารถใหม่ไม่เป็นไรครับถ้ารถเก่านี่คนขับต้องฝีมือครับ ไม่งั้นก็จะมีคนจ้าง เสี่ยโมก็จะคันนี้ก็จะซื้อก่อนผมประมาณปีนึงครับ เสี่ยโมก็ประมาณ3 ปีกว่าครับของผมก็ เกือบ3 ปีแล้วเหมือนกัน นะฮะ ส่วนอาร์มก็จะต่อตัวนี้เขาจะต่ออาร์ม70ครับ ส่วนของผมมาต่อ80ครับเสี่ยโมให้ต่อ80แหมแสบจริงๆ เนี่ยแต่ผมจะยาวกว่าเสี่ยโมนิดนึงครับ นี่ครับ ผมบอก เราดูงานใหญ่แล้วดูงานเล็กบ้าง นี่ครับงานทำเงินครับงานเล็กๆนี้ งานเล็กนี้ไม่มีคำว่าขาดทุนครับไม่มีคำว่าขาดทุนแน่นอน โอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ ผมกับทีมงานด้วยนะครับจะได้สร้างสรรค์คลิปดีๆให้พี่เพื่อนได้รับรู้รับชม ได้สาระความรู้เกี่ยวกับการทำรถขุดนะครับ สวัสดีครับผม